วันนี้วันที่18เดือนมิถุนา2560นะจ๊ะ ตัวนี้ชื่อถุงทองถุงทองมีลูกคอกเดียวอายุ5 ปีแล้วเนี่ย ไอตัวที่นอนให้เขาทำความสะอาดนั่นในขอดซับนะ ไม่ใช่ลูกนะของคนข้างบ้านนะมาให้เลี้ยงอยู่ๆก็ เลียอยู่ๆก็ตบ แล้วแต่อารมณ์ แล้วน้องพลอยนอนหกกระเมนตีลังกาเลยเนี่ยน้องพลอยก็เป็นตัวผู้ไม่มีเมียสักทีอยากได้ลูกเนี่ย จากแมวขาวกลายเป็นแมวสีอะไรหม่นๆแล้วนะ ใครรู้วิธีการอาบน้ำให้แมวบอกด้วยนะ เพราะว่าอาบให้ไม่ได้เลยมันตะกุยตะกายจน คนเลี้ยงแทบจะตายอยู่แล้วเนี่ย จ้า แค่นี้ก่อนนะ น้องพลอยอ่ะน้องพลอยน่ารักที่สุดอ่ะ ถุงทอง ถุงทอง เนี่ยถุงทองมาแล้วเห็นหน้า ขอซับ ขอซับของแม่ บักหามหล่อ